ในเดือนสิงหาคม พศ 2560 นี้ กระทรวงสาธารณสุขจะเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก หรือวัคซีน HPV ให้กับเด็กหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 400,000 คนทั่วประเทศ ทั้งนี้โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทย ในแต่ละปีมีหญิงไทยเป็นมะเร็งปากมดลูกมากกว่า 6,000 ราย โดยเฉลี่ยพบผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกรายใหม่วันละ 18 ราย เสียชีวิตถึงวันละ 6 คน มะเร็งปากมดลูกมีสาเหตุหลักเกิดจากเชื้อไวรัสหูด หรือไวรัส HPV Human Papilloma Virus โดยการฉีดวัคซีน HPV สามารถป้องกันได้ถึง70%ดังนั้นแม้ว่าฉีดวัคซีนแล้วยังต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำ ตามคำแนะนำของแพทย์ ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้คัดเลือกวัคซีนที่ผ่านการศึกษาความปลอดภัย คุ้มค่า คุ้มทุนมาแล้วอย่างรอบคอบ
ก็เป็นที่ยอมรับกันว่าชนิดที่ 16 และ 18 เป็นตัวการที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก ฉีดก่อนที่เขาจะมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็มีคำแนะนำมาตรฐานจากองค์การอนามัยโลก ซึ่งพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารที่เรียกว่า WHO Position Paper ชัดเจนอยู่แล้วว่าชนิด2สายพันธุ์ก็น่าจะพอที่จะป้องกันอันนี้ได้
การดำเนินงานในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีคณะผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขทำการศึกษากลั่นกรอง ประสิทธิผลของวัคซีน HPV และให้ข้อเสนอทางนโยบายมาโดยตลอด จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2557 เมื่อผลการศึกษาวิจัยประสิทธิผลของวัคซีนนี้ในประเทศไทย พบว่าให้ผลดี สอดคล้องกับคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ จึงได้บรรจุวัคซีนนี้ในแผนงาน สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคของประเทศไทย หวังผลลดอัตราการเกิดมะเร็งปากมดลูกในอีก 20-30 ปีข้างหน้า โดยได้บรรจุวัคซีนเข้าอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ และเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันด้วยความโปร่งใส ซึ่งในปีงบประมาณ 2560 สามารถต่อรองราคาเหลือประมาณ 280 บาทต่อโดส ประหยัดงบประมาณในการจัดหาวัคซีนรวมกว่า 36 ล้านบาท การฉีดวัคซีน HPV ตามนโยบายนี้จะฉีด 2 เข็มห่างกัน 6 เดือน ในเด็กหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เริ่มฉีดวัคซีนในเดือนสิงหาคม 2560 นี้ผู้ปกครองสามารถพาเด็กเข้ารับบริการได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน หรือตามที่เจ้าหน้าที่นัดหมายให้บริการที่โรงเรียนต่อไป วัคซีน HPV ถือเป็นวัคซีนใหม่ล่าสุดในแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคของประเทศไทยตัวที่ 11 ในรอบ 18 ปี ถือเป็นผลงานสำคัญของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ร่วมกันผลักดันจนสำเร็จ โดยประโยชน์สูงสุดจะเกิดแก่ประชาชนจากการมีวัคซีนที่ดี มีความปลอดภัย ไว้ใช้ป้องกันโรคได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม